หมดแล้วครับลูก ซาลาเปาครับ นักเรียน ซาลาเปาโยเกิร์ตช็อกโกพายใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ ซาลาเปานักเรียนครับ ซ้ายนะครับ ป๊าป๊าขับรถปืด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 เลยครับ เยี่ยม ลองใส่ตะกร้า อ่ะคำ กัดติลูกขนมปัง เอาละ อ้าปากกว้างๆ อ่ะ กินชมพู่ตามไปด้วย นี่ก่อน ปาอย่าเพิ่งกัดชมพู่นะ
วันนี้แม่มาจากที่ไหนอ่ะ
แม่ไปตลาดแล้วแม่ก็ซื้อมา
ตรงไหน
ตอนที่ส่งอันเปาที่โรงเรียนเสร็จแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่มันคือ
กัดเลยครับ อร่อยหวานเจี๊ยบ
มันคืออะไรอ่ะ
สละ
ฝรั่ง
อ้ำ หากินยากนะ มันมีขนๆที่ตอนนั้นเราเขย่าเขย่าแล้วปอกเปลือกไง มันเป็นลูกที่มีขนๆแล้วเราก็เขย่าเขย่าให้เปลือกมันหลุดออกอ่ะ จำได้ไหม
ไหน
เราเขย่า อันนี้เขาปอกเปลือกมาให้แม่ซื้อแบบที่เขาปอกเปลือกมาให้หนูแล้วไง เยี่ยม
นี่ไม่เป็น
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้กับมัน
อันไหน
สองอย่างเลยอันนี้
แต่อันนี้มีประโยชน์มากกว่า
ไม่อันนี้มีประโยชน์อันนี้ก็มีประโยชน์
เหรอ
อืม
อืม โอ้ย หกไหมครับ
อืม
กินข้าว ข้าวกับอะไร ปลาแกะ เรียกข้าวปลาแกะ อยู่โรงเรียนกินเองไหมครับ กินเอง แต่อยู่บ้านกลับมาอยากให้แม่ป้อนเหรอ
ค่ะ
อ้อนเหรอ แล้วอีกหน่อยเปาจะให้แม่ป้อนอยู่แบบนี้ป่ะ
ไม่
เหรอ ทำไมอ่ะ กินได้แล้วเหรอ
ค่ะ
อย่าเอาฟันกัดสิลูก เดี๋ยวฟันสึกนะ แม่บอกให้อมไง อมช้อนยังไง ทำให้ดูหน่อยได้ไหม ทำยังไงเวลาอมช้อน เว้ย เดี๋ยวแขนหัก
ร้องร้องไงอ่ะ
ไม่พูดสิ
ว่าว่าไง
กินข้าวอยู่ไม่พูด เดี๋ยวมันทะลุออกมาจากคอ ข้าวปลาแกะอะเปาตื่นแล้วนอนแล้วเหรอ อืม แล้ววันนี้จะนอนกี่โมงอะ
งานบุบบุบบุบ
ตักเลย ตักยังไงไม่ให้โดนฟัน ไม่เห็นเลย โห ไม่ได้ยินเสียงโดนฟันเลยอะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยอะ ไหนลองอีกรอบสิ ข้าวปลานิลแกะครับคลุกน้ำปลา ที่นี่ไม่มีหอมแดงใช่ไหม ถ้ามีหอมแดงกินหอมแดงแล้วใช่ป่ะ นี่เขาเรียกว่าซอสปรุงรส แต่ที่แม่ใส่เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำปลา เป็นข้าวปลาแกะใส่กับน้ำปลามันจะหอม น้ำปลาตาปลามังกร
น้ำบาดดัก
<laughs> น้ำปลาตากลมเหรอ?